สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
บัดซบลู่หลินกินยาอะไรเข้าไป ทำไมจู่ๆการโจมตีของเขาถึงได้รุนแรงขนาดนี้เจียงอี้ถูกฟาดปลิวกลับไปด้วยคลื่นระเบิด เขาสาปแช่งอยู่เงียบๆขณะที่ถูกใบมีดสีทองฟาดมากว่าร้อยสายและรู้สึกราวกับว่าเปลวเพลิงอัศนีของเขาจะถูกใช้ออกไปราวกับน้ำไหลการโจมตีครั้งนี้มันเทียบได้พอๆกับหัวหน้าหลิงแน่ๆ มันอาจจะไม่สามารถทำลายโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีได้ในเวลาอันสั้นแต่เปลวเพลิงอัศนีก็จะหมดลงไปอย่างรวดเร็วหากเจียงอี้ไม่หนีและยังยืนทนการโจมตีอยู่ โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเขาจะต้องแตกสลายอย่างแน่นอนและเขาก็จะต้องพึ่งพากระเมคาอัคคีไม่ต้องสงสัยเลยว่ากระเมคาอัคคีนั้นทรงพลังแต่ถึงแม้ว่ากระเมคาอัคคีจะทนการโจมตีได้ แต่ร่างกายของเจียงอี้นั้นไม่สามารถทนได้หากเจียงอี้ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกอย่างต่อเนื่องผลที่ตามมาคงไม่อาจจินตนาการได้ นอกจากนี้เจียงอี้ก็ยังไม่ต้องการเผยเกราะเมคาอัคคีเนื่องจากมีคนดูจากภายนอกอยู่มากมายและตัวตนที่แท้จริงของเขาอาจถูกเปิดเผยได้ เขาหลับตาและเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์และคอยมองการโจมตีพร้อมกับหลบการโจมตีอย่างหนักมีบางอย่างไม่ถูกต้องการโจมตีนี้มีพลังความมืดที่กำลังกัดกร่อนโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของข้า เจียงอี้พยายามเลี่ยงแสงดาบสีทองนับร้อยและเขารู้สึกได้ว่าโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเขาจางลงแล้วและมันมีร่องรอยความมืดที่ยังคงกัดกร่อนเปลวเพลิงอัศนีอยู่ โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเขาไม่ได้สร้างด้วยแก่นแท้พลังและมันก็ยังคงกร่อนไป ยอดเขานับไม่ถ้วนและพื้นผิวของพื้นดินรอบๆถูกแสงใบมีดกระทบทำให้เกิดแผ่นดินถล่มหลังจากที่ภูเขาถูกพาออกเศษหินนั้นปลิวไปทั่วทุกสารทิศฝุ่นละอองปะทุขึ้นสู่ท้องฟ้าและได้ยินเสียงระเบิดไม่รู้จบ เจียงอี้หลบหลีกไปทางซ้ายและทางขวาราวกับปลาตัวเล็กๆที่แหวกว่ายอยู่ในคลื่นที่โหมกระหน่ำและพยายามหนีอย่างสิ้นหวัง ฮ่าฮ่าฮ่าหนีต่อไปเถอะลู่หลินหัวเราะเสียงดังขณะที่เขาฟาดดาบเหล็กปฐมกาลออกมา จากนั้นแสงดาบสีทองนับหมื่นก็ถูกปล่อยออกมาและเจาะผ่านอากาศมาเสื้อคลุมเงาวายุเสื้อคลุมปรากฏขึ้นที่หลังของเจียงอี้ซึ่งทำให้ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นหลายเท่า หากเขายังซ่อนความแข็งแกร่งของเขาในสถานการณ์เช่นนี้ต่อไปโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเขาจะต้องถูกทำลายอย่างแน่นอนเมื่อเสื้อคลุมเงาวายุปรากฏขึ้น เจียงอี้ก็กลายเป็นมังกรที่ว่ายเวียนขณะที่เขาเลี่ยงแสงดาบสีทองนับไม่ถ้วนไป เสื้อคลุมเงาวายุนี้ไม่เหมือนเกราะเมคาอัคคีที่ได้รับการขัดเกลาโดยเจียงอี้และกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายโดยสมบูรณ์และมันจะไม่ถูกเปลวเพลิงอัศนีเผา แม้ว่าเจียงอี้จะใช้เสื้อคลุมเงาวายุและเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ที่ทำให้เขากำหนดทิศทางและความเร็วของใบมีดสีทองได้แต่ใบมีดนั้นก็มีมากเกินไป ลู่หลินโจมตีเขาอย่างต่อเนื่องและเจียงอี้ก็ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องทำให้เปลวเพลิงอัศนีของเขาค่อยๆหมดลงโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีกำลังจะแตกแล้วดวงตาของเจียงอี้เป็นเหมือนน้ำแข็ง แหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณของเขาเปล่งแสงขึ้นมาและหม้อขนาดเล็กสีเขียวก็ปรากฏขึ้นและเพียงแค่ผลักออกไปเบาๆหม้อนั้นก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วและขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆในชั่วพริบตา มันแผ่ขยายออกมา300เมตรและมีกลิ่นไอราวกับภูเขายักษ์ที่ปากหม้อมีกลิ่นไอสีเขียวแผ่ออกมาซึ่งมันหมุนไปรอบๆหม้อและลวดลายอักขระก็เปล่งประกายอยู่บนหม้อและก่อนที่หม้อขนาดยักษ์จะกดทับลงไป ลู่หลินก็รู้สึกแทบจะหายใจไม่ออกอยู่ด้านล่าง สมบัติเชื่อมดวงจิต ลู่หลินร้องออกมาด้วยความประหลาดใจและไม่กล้าโจมตีต่อ เขาบินหนีไปแต่หม้อขนาดยักษ์นั้นก็ได้กดทับลงมาแล้ว เมื่อกลิ่นอายอันน่าสยดสยองห้อมล้อมเขาเอาไว้ ความเร็วของเขาจึงช้ามากและยิ่งไปกว่านั้นหม้อขนาดใหญ่นั้นเร็วเกินไปและทุบเขาลงไปยังยอดเขาด้านล่าง ยอดเขาเล็กๆที่ด้านล่างถูกหม้อขนาดยักษ์ทับลงไปและกลายเป็นฝุ่น ฝุ่นและควันลอยขึ้นมาในรัศมี 3 กิโลเมตร ทำให้ผู้ที่ชมอยู่มองไม่เห็นไปโดยสิ้นเชิง หัวหน้าเจียงผู้นี้มีสมบัติเชื่อมดวงจิตจริงๆลู่หลินจะไม่ถูกสังหารไปเช่นนี้ใช่ไหม สมบัติเชื่อมดวงจิตนี้มีส่วนหนึ่งหายไป พลังมันไม่น่ามากเกินไปและลู่หลินก็สวมเกราะพระแม่ธรณีด้วยและเขาคงไม่ตายหรอก แม้ว่าเขาจะไม่ตายแต่เขาก็น่าจะบาดเจ็บสาหัส นายน้อยและคุณหนูต่างพูดคุยกันและรู้สึกประทับใจในเจียงอี้อีกครั้งขณะที่เขาครอบครองสมบัติเชื่อมดวงจิตแม้ว่ามันจะหายไปส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง พวกเขาทุกตระกูลครอบครองสมบัติที่เชื่อมดวงจิตแต่นายน้อยและคุณหนูบางคนเองก็ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะใช้พวกมัน เหลยฉีเหยียนหัวเราะเบาๆเมื่อเขาได้ยินการสนทนา ลู่หลินอาจจะขัดเกล่าเกราะพระแม่ธรณีได้เพียงเวลาสั้นๆแต่หากเขาตายอย่างง่ายดายเช่นนั้นการสวมเกราะพระแม่ธรณีที่เป็นสมบัติที่เชื่อมดวงจิตก็คงจะไม่มีค่ามากนักและมันก็จริงมากพอ เมื่อหม้อเวหาสลาตันหดตัวและกลับไปที่มือของเจียงอี้ ลู่หลินก็พุ่งออกมาจากพื้นนอกจากสีหน้าที่สยดสยองของเขาแล้ว เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยดูจากสารรูปแล้วกระดูกเขาไม่หักเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว พลังป้องกันของเกราะที่เชื่อมดวงจิตนั้นทรงพลังนัก มันคงจะดีหากเกราะเมคาอัคคีของข้าบรรลุการเชื่อมดวงจิตได้ เจียงอี้ถอนหายใจด้วยความเสียดายและกระจายโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีก่อนที่เขาจะควบคุมเปลวเพลิงอัศนีมาเพิ่มเพื่อสร้างโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีใหม่ไอ้สารเลวตายซะ ลู่หลินมีการแสดงออกที่น่ากลัวเขาบินไปที่เจียงอี้ราวกับสายรุ้งและจับดาบเหล็กปฐมกาลไว้แน่นและผ่ามันอีกครั้งขณะที่แสงใบมีสีทองนับหมื่นจะพุ่งออกมาหลังจากนั้น ลู่หลินก็ไม่ได้หยุดพักและเหวี่ยงดาบเหล็กปฐมกาลออกมาอีกทีขณะที่เขาหมุนตัวไปรอบๆจากนั้นลมรอบๆก็รวมตัวกันที่นอกร่างกายของลู่หลินขณะที่มังกรวายุนับไม่ถ้วนหมุนวนรอบตัวเขา หลังจากที่เจียงอี้หลบเลี่ยงแสงดาบสีทองไปมากกว่าครึ่ง การโจมตีถัดไปของลู่หลินก็ก่อร่างขึ้นเรียบร้อยแล้ว และลู่หลินก็ผ่าดาบยักษ์ออกมาและตะโกนว่า มังกรวายุกลืนนพา มังกรวายุนับไม่ถ้วนมาบรรจบกันและก่อตัวขึ้นเป็นมังกรวายุขนาดยักษ์ ลู่หลินยิงแก่นแท้พลังจากดาบยักษ์ไปยังมังกรวายุ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นมังกรทองที่มีขนาดใหญ่และยาวกว่า300 เมตร และร่างของมันก็เหมือนกับถูกหลอมด้วยทองซึ่งปล่อยกลิ่นอายที่น่าสยดสยองออกมา หางของมังกรยักษ์สั่นก่อนที่มันจะพุ่งไปที่เจียงอี้ ความเร็วนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าความเร็วของหม้อเวหาสลาตันเลยและมันก็ไล่ตามเจียงอี้ได้ในทันที กรามของมังกรยักษ์อ้าปากกว้างออกมาและกลืนเจียงอี้เข้าไปทั้งตัว นี่คือลวดลายเต๋าอะไรกัน เจียงอี้ต้องการที่จะหนีแต่ร่างของมังกรยักษ์นั้นใหญ่เกินไปและความเร็วของมันก็เร็วเกินไปทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถูกมังกรยักษ์กลืนกิน เจียงอี้รู้ดีว่ามังกรยักษ์ตนนี้ไม่ใช่ของจริงแต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดจากแก่นแท้พลังและรูปแบบเต่าแต่ตอนนี้เขารับรู้ถึงอันตรายถึงชีวิตเขาจึงไม่ลังเลอีกต่อไปและตะโกนว่าเกราะเมคาอัคคี เกราะเมฆาอัคคีปรากฏขึ้นบนผิวของเจียงอี้ เขาเทแก่นแท้พลังเข้าไปซึ่งทำให้เกราะเมฆาอัคคีเปล่งแสงสีแดงเจิดจ้าในทันที ทำให้โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเขาเปล่งแสงสีน้ำเงินอมแดงและทำให้เขาดูเหมือนภาพลวงตาราวกับเทพเจ้า ภาพนั้นสลายไปในทันทีเมื่อมังกรยักษ์ระเบิดซึ่งฉีกห้วงอากาศรอบๆทำให้เกิดการบิดเบี้ยวของพื้นที่อย่างน่าสยดสยอง โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเจียงอี้เองก็ระเบิดในทันทีขณะที่ร่างของเขาปลิวออกไปและกระอักเลือดออกมาในเวลาเดียวกัน ลูกพี่ เฉียนว่านก้วนอุทานออกมาโดยสัญชาตญาณด้วยความตกตะลึงขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่สามารถปกปิดเอาไว้ได้ทำให้เขาสูญเสียการเป็นผู้มีฐานะอาจารย์ไปโชคดีที่หวงฝูเทาเทียนส่งข้อความถึงเขาในทันที อย่าเอะอะไปน้องเจียงไม่เป็นอะไรหรอกเขาสวมเกราะเมฆาอัคคีใช่ไหมล่ะ สมบัติล้ำค่าจากราชวังลี้ลับนั้นน่าสะพรึงอย่างแท้จริงในด้านการป้องกัน หากมันเชื่อมดวงจิตได้พลังป้องกันของมันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าแน่นอน เกราะเมฆาอัคคี มีเสียงอุทานขึ้นมาอย่างกระทันหันขณะที่ดวงตาของเหลยฉีเหยียนกระพริบเขาพูดออกมาทันที แซ่เจียง ผมแดง เกราะเมฆาอัคคี ข้าน่าจะเดาได้แล้วหัวหน้าเจียงน่าจะเป็นเจียงอี้ใช่ไหมลู่ยิบยักหน้าเสริมเป็นเขาก่อนหน้านี้ข้าเองก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้น่าจะใช่แล้วเจียงอี้นายน้อยและคุณหนูหลายคนตกตะลึง แต่ดวงตาของพวกนางก็สว่างขึ้นทันทีพวกเขาเป็นทายาท13ตระกูลและตระกูลต่างๆก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเจียงอี้มาอย่างละเอียดท้ายที่สุดแล้ว เจียงอี้ก็เป็นคนที่ทำให้สี่ตระกูลของเก้าตระกูลจักรพรรดิไล่ล่าเขาวิชาหลีกสวรรค์ย่ามังกรยาจบดวงตาของเหลยฉีเหยียนส่องประกายด้วยความโลภขณะที่เขาพึมพำด้วยเสียงที่มีแต่เขาเท่านั้นที่ได้ยินเจียงอี้ เจ้าเป็นเพียงวัชพืชแต่กลับครอบครองสมบัติเช่นนั้นมันทำให้สมบัติเสียของเปล่าๆไม่ใช่หรือ ทำไมไม่ให้นายน้อยผู้นี้ได้ใช้มันล่ะ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ